วันนี้เรา นำข้อมูลทั้งหมดเนี้ย มาลงในแอปพลิเคชัน นะ ในแท็บเล็ตในมือถือของพวกเราโหลดแอปพลิเคชันไปซะ มี2แอปพลิเคชัน แอปพลิเคชัน E-Tipitaka นะ กับแอปพลิเคชันพุทธวจนะ แอปพลิเคชัน E-Tipitaka เราบรรจุ พระไตรปิฎกของทุกสำนัก ลงไป ทั้งบาลีและภาษาไทย นะ พร้อมโปรแกรมในการสแกน เราเข้าถึงข้อมูลที่เก่าที่สุดได้ทุกคน นะ เราเข้าถึงได้ ส่วนแอปพลิเคชันพุทธวจนะ นะ ไว้ดูถ่ายทอดสดได้หนังสือทุกเล่มที่เราทำ MP3 DVD นะ ทุกคนเสพครบได้ นั้นเราพยายามกระจายข้อมูล ไปให้มากที่สุด ใครอยากได้ประโยชน์เสพครบได้เต็มที่ นะ คีย์คำว่าพุทธวจนะเข้าไป นะ แอปจะขึ้นมาแล้วก็โหลดลงเครื่องตัวเอง เราสามารถเก็บข้อมูลต่างๆเซฟไว้ในเครื่องได้ เราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามเราก็เปิดฟังได้ตลอด